สำหรับส่วนส่วนถัดมานะคะจะขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมจากที่คุณณัฐพรนำเรียนในตอนต้นนะคะว่าเราประเมินผลกระทบ ต่อภาคการส่งออกอะค่ะที่เราปรับลดประมาณการลงมาในปีนี้เหลือลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ Impact ทั้งหมดเนี่ย อยู่ที่ประมาณลบ สามจุดแปด ถ้าตีกลับมาเป็นเม็ดเงินนะคะ จาก Reciprocal Tariff เนี่ยค่ะเบื้องต้นคาดว่าการส่งออกที่ถูกกระทบอะค่ะคิดเป็นเม็ดเงินประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์หรือถ้าแปลงกลับมาเป็นเงินบาทอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนล้านบาทนะคะในปีนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังต้องรอติดตามการเจรจานะคะตัวเลขนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกในระยะข้างหน้านะคะแล้วก็ถ้าขยายความเพิ่มเติมในในมุมของตัวเลขนี้อะค่ะเราแบ่งออกมาเป็นสองในสามนะคะเป็น direct impact หรือว่าผลทางตรงซึ่ง เป็นหลักๆคือการส่งออกของไทยไปตลาดสหรัฐนะคะอยู่ในก้อนนี้นะคะก็คือสินค้าที่พึ่งพาตลาดสหรัฐในสัดส่วนสูงหรือว่าและหรือว่าเป็นสินค้าที่ถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าคู่แข่งนะคะจริงๆต้องเรียนว่า ทั้ง Reciprocal Tariff เนี่ยค่ะ ถูกเก็บในในฝั่งของคู่แข่งของไทยอะนะคะทั้งเวียดนามกัมพูชาเองเนี่ยถูกเก็บสูงกว่าไทยนะคะแต่ว่ายังคงมีคู่แข่งอื่นๆนะคะที่ไทยอาจจะต้องไปแข่งขันด้วยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียอินเดีย เม็กซิโกหรือว่าเอกวาดอร์นะคะซึ่ง ประเทศเหล่านี้ค่ะถูก Reciprocal Tariff ในอัตราที่ต่ำกว่าไทยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในผลทางตรงเนี่ยคิดว่าหลักๆก็ยัง สินค้าของไทยคงยังได้รับผลกระทบแล้ว item ที่โดนนะคะก็น่าจะหนีไม่พ้น กลุ่มด้านขวานะคะที่แสดงไว้ก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นส่วนยานยนต์ยางล้อแล้วก็อาหารเครื่องประดับด้วยนะคะ ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะจริงๆได้รับ การยกเว้นในมุมของเซมิเซมิคอนดักเตอร์นะคะภายใต้มาตราสองสามสองเนี่ย ยังไม่ได้เก็บนะคะก็คือแล้ว Reciprocal Tariff เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมในมุมของเซมิคอนดักเตอร์แต่ว่าอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเนี่ยค่ะโดนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังคงได้รับผลกระทบนะคะเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ในส่วนที่เป็นผลทางอ้อมอีกประมาณหนึ่งในสามนะคะก็จะเป็นสินค้าที่เราส่งไปตลาดอื่นๆทั้งญี่ปุ่น โทษทีค่ะทั้งจีนอาเซียนญี่ปุ่น อี ยู นะคะซึ่งเขาโดน Reciprocal Tariff เหมือนกันโดยเฉพาะจีนเนี่ยเจอเยอะนะคะ มีความเชื่อมโยงในกลุ่มสินค้าเหล่านี้ที่ไทยส่งออกไปประเทศเหล่านี้ค่ะเพื่อใช้ใน Supply Chain การผลิตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินค้าในรายการต่างๆที่เราต้องไปแข่งขันกับประเทศเหล่านี้โดยเฉพาะจีนนะคะในตลาดที่สามรวมไปถึงสินค้าที่เราส่งไปตลาดที่เหลือเนี่ยที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะคะ ไอเทมต่างๆก็จะคล้ายๆกับ ผลทางตรงนะคะเพิ่มเติมในกลุ่มอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกและโพลิเมอร์หรือว่าเคมีภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ ของเล่นนะคะแล้วก็เกษตรอาหารอื่นๆรวมถึงน้ำมันสำเร็จรูปนะคะโดยรวมๆถ้าเรา คาดการณ์มูลค่าการส่งออกสินค้าสำคัญๆนะคะวันนี้ขออนุญาตหยิบมาสี่ตัวนะคะก็คืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า ยานยนต์และชิ้นส่วนนะคะเกษตรแล้วก็อาหารและเครื่องดื่มค่ะเรามีการปรับลด คาดการณ์มูลค่าการส่งออกในปีนี้นะคะลงมาโดยมองว่า อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์และชิ้นส่วนเกษตรเนี่ยเสี่ยงที่จะหดตัวนะคะโดยเฉพาะตัวอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์นะคะจะหดตัวค่อนข้างแรงนะคะจากเดิมที่อาจจะเรามองว่ายังมียังมีโอกาสที่หดตัวน้อยหรือว่าขยายตัวนะคะคือตรงนี้ค่ะก็เป็นการปรับลดมุมมองในเชิงลบเพิ่มเติมนะคะหลัง Reciprocal Tariff นะคะ ในหน้าถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่แสดงว่าสินค้าในหมวดหลักๆที่เราพึ่งพาตลาดสหรัฐแล้วก็ตลาดอื่นๆเป็นยังไงนะคะจริงๆภาพนี้เราแสดงไว้ในตอนแถลงข่าวเมื่อมีนาคมนะคะอาจจะเพิ่มเติมบางไอเทมเข้ามานะคะ ดอกดาวที่อยู่ด้านหน้าค่ะจะเป็น สินค้าที่เราพึ่งสหรัฐมากแล้วส่วนใหญ่คือเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะอย่างที่เรียนก็คือเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยมองว่า สินค้าที่จะได้รับผลกระทบหลักๆจาก Reciprocal Tariff อะค่ะจะยังเป็น อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์นะคะแล้วก็เกษตรและอาหารนะคะ ซึ่งในภาพถัดไปค่ะถ้า มามาประกอบกับ ผลกระทบจากเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะที่ถูกกระทบ โดยเฉพาะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อาจจะฉุดในเรื่องของกำลังซื้อแล้วก็ความเชื่อมั่น อะไรต่างๆเพิ่มเติมนะคะ กำลังซื้อภายในประเทศมีมีความเปราะบางเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วล่าสุดเองเนี่ยตัวเลขดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมค่ะออกมาสองเดือนแรกติดลบอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแถลงข่าวรอบที่ผ่านมาเนี่ยเรามอง เอ็ม พี ไอ อะค่ะหรือดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะหดตัวนะคะเป็นปีที่สามติดต่อกันคืออยู่ที่ลบหนึ่งนะคะ จาก Reciprocal Tariff ที่ออกมาในอัตราที่สูงกว่าคาดค่ะเราก็เลยมีการปรับลด มุมมองเกี่ยวกับการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะโดยมองว่า เอ็ม พี ไอ เสี่ยงจะติดลบแรงขึ้นมาอยู่ที่ติดลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะในปีนี้นะคะ แล้วก็ ประเด็นการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังเป็นโจทย์ในเชิง competitiveness อย่างที่คุณณัฐพรนำเรียนนะคะ ถ้าถามถัดไปว่า ภาคบริการมีจะมี ส่วนที่เข้ามาช่วยได้ไหมอะนะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะค่ะ ในมุมมองเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะในเรื่องของความเชื่อมั่นโดยเฉพาะระยะสั้นโดยเฉพาะในในช่วงไตรมาสสองนะคะ ถ้าดูพิจารณาตัวเลขไตรมาสแรกที่ผ่านมาค่ะ จะสังเกตได้ว่าในภาพด้านขวานะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นชาติสำคัญ สามในห้าอันดับแรกอะค่ะ จีน มาเลเซีย แล้วก็เกาหลีใต้นะคะ เดินทางมาติดลบนะคะ year on year ในไตรมาสแรก แล้วในไตรมาสที่สองมีผลกระทบเรื่องแผ่นดินไหวอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าจะให้ภาคการท่องเที่ยวมาเป็นแรงส่งสำหรับเศรษฐกิจไทยเนี่ยต้องอาจจะต้องคาดหวังการกลับมาของนักท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีหลังเยอะๆอะนะคะ ณ ขณะนี้เราก็เลยขออนุญาตปรับลด จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติของปีนะคะลงมาที่ สามสิบห้าจุดเก้า ล้านคนนะคะ เทียบกับประมาณการเดิมที่เรามองไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนนะคะ ซึ่งตัวเลข สามสิบห้าจุดเก้า ล้านคนเนี่ยยังคงเป็นตัวเลขที่เติบโตนะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าการท่องเที่ยวยังเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจไทย เพียงแต่มีแรงส่งที่ลดลงนะคะ โดยรวมๆเนี่ย ประเด็นในเชิงของอุตสาหกรรมแล้วก็บริการเนี่ยถือได้ว่าเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมีความเปราะบาง แล้วก็คงจะต้องมีการเร่งดำเนินการ ในประเด็นทั้งการเจรจากับทางสหรัฐ แล้วก็การ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในในภาคส่วนต่างๆค่ะ ก็สำหรับ ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมที่ขยายความเพิ่มเติมก็จะนำเรียนประมาณนี้นะคะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ